ก็เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ MU-X The Next Peak นะครับปี 2025 นะครับก็สำหรับหลายๆคนนะฮะที่กำลังให้ความสนใจนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่า น่าจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะครับในทุกๆมุมเลย ก็เริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงและดีไซน์ใหม่นะครับเป็น Black Diamond Grille พร้อมด้วยสัญลักษณ์ RS นะครับผมบนตัววัสดุ Black Chrome ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มความโฉบเฉี่ยวกับไฟหน้าแบบใหม่นะครับผมเป็นแบบ Dynamic Blade นั่นเองนะฮะส่วนชุดกันชนด้านหน้าก็ดีไซน์ใหม่นะครับแบบ Fighter Jet ดุดันด้วย Air Curtain ลดแรงต้านอากาศ และยังเพิ่มความสปอร์ตกับล้ออัลลอยลายใหม่ RS Design ขนาด 20 นิ้ว เท่เร้าใจให้อารมณ์สปอร์ตกับหลังคาดำ Gloss Black Roof และยังดีไซน์ด้านท้ายแบบใหม่ด้วยชุดไฟท้ายลายสปอร์ตด้วยเส้น Amber Line เพิ่ม Diffuser แบบใหม่เพิ่มความสปอร์ตและสมรรถนะที่ดีขึ้น เพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้เร้าใจมากขึ้นตกแต่งไฟ Amber Light สีแดงตรงประตูทั้งสองข้างและยังเพิ่มตรงคอนโซลอีกหนึ่งจุดด้วย เบาะหนังดีไซน์ใหม่เพื่อให้ความสปอร์ตอย่างเต็มที่ perfect ทุกองศานั่งสบายและปรับสรีระให้โดดเด่น ด้วยการเดินด้ายสี lime green และสัญลักษณ์ RS บนหัวเบาะ ใหม่หน้าจอ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless ตอบสนองได้ไวมากขึ้นด้วยพวงมาลัยแบบไฟฟ้า มั่นใจทั้งการขับในเมืองและนอกเมือง สิ้นสุดการรอคอยกับกล้อง 360 องศา และยังมาพร้อมกับมุมมองใต้ท้องรถ และสำหรับ MU-X รุ่น RS จะมากับเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power ทั้ง 3.0 ขับ 2 และ 3.0 ขับ 4 ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร สำหรับรุ่น 3.0 ขับ 2 ราคาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาท และในรุ่น 3.0 ขับ 4 ราคาจะอยู่ที่ 1,759,000 บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของตอนนี้ก็เปิดรับจองแล้วนะครับ สามารถสั่งจองได้ที่เซลล์กองทัพหรือ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ